แม่ของมันไม่อยู่อ่ะน้องก็แต่
เตรียมพร้อม เอ ไอ เอส ห้าจี และ Disney Plus Hotstar พร้อมให้คุณโลดแล่นสู่จินตนาการไม่รู้จบ แพ็กเกจพิเศษกับ เอ ไอ เอส ห้าจี ที่เดียวเท่านั้น สมัครล่วงหน้า แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิเศษ สามสิบห้า บาทต่อเดือน จากปกติ เก้าสิบเก้า บาท พร้อมรับสิทธิ์เพิ่ม หนึ่ง เดือน สมัครเลย กดดอกจัน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โทรออก เริ่มความสนุกพร้อมกัน สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เพราะเรื่องท้าทายมีเข้ามาเสมอ เราดื่มนมแอนลีนมอฟแม็กซ์
มากกว่าแคลเซียมสูง มีโปรตีน คอลลาเจน และรวมสารอาหารหลากหลายที่มีประโยชน์
ให้เรารู้สึกดีกับทุกเรื่องท้าทาย
ดื่มนมแอนลีนมอฟแม็กซ์
เตรียมอินกับความสนุกของทุกเรื่องราวจากเอเชียและไทย แพ็กเกจพิเศษจาก เอ ไอ เอส ห้าจี สมัครล่วงหน้าถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โค้กไม่มีน้ำตาลสูตรใหม่ อร่อยซ่า สูตรใหม่ เลยอร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม
I need to try it first.
ลองเลย
นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟ
พี่สาวครับ
และถ้ามีคอลลาเจนด้วย เนียนเลย คอลลาเจน coffee จากเนเจอร์กิฟ
อยากทานข้าวข้างนอก แต่ทั้งร้อนทั้งเหนียวตัววาสลีนให้คุณสดชื่นได้เต็มที่ ใหม่ เซรั่มกันแดดสูตรเย็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ ผสาน Icy Menthol พร้อม Cooling Shield Technology ช่วยปกป้องให้ผิวดูกระจ่างใสสองเท่า เย็นสดชื่นเหมือนเพิ่งอาบน้ำ
มีถุงผ้ามาด้วยไหมคะ
เราจะเอากลับไงเนี่ย
จีบติดถ้าคิดนอกกรอบ
อร่อยกับเบงเบง
ให้ผมช่วยนะครับ ให้แบงค์ไปส่งไหมครับ
เบงเบงอร่อยเท่ไม่ซ้ำใคร
เมื่อมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ เนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหาร ใช้อีโน ยาผงฟูซิตริกแอซิด โซเดียมไบคาร์บอเนต โซเดียมคาร์บอเนต ยาสามัญประจำบ้าน ช่วยลดกรดในกระเพาะอาหาร บรรเทาอาการท้องอืด อีโน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โค้กไม่มีน้ำตาลสูตรใหม่ อร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม
I need to try it first.
ลองยัง
อยากกินกาแฟ นี่แหละ ลูกอมโกปิโก้ ว้าว กาแฟพกง่าย หอมกลิ่นกาแฟ เข้มกับรสชาติกาแฟแท้ ลูกอมโกปิโก้พกง่ายกินได้ทุกที่
สนับสนุนโดย สบู่โปรเท็กซ์ไทเทอราพี โอวันตินสมาร์ท